สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นะโม Channel วันนี้ก็มีเรื่องเล่าแนวป่าดงพงพีของเมืองไทย เรื่อง ศัตรูยามวิกาล เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เพื่อนชาวบ้านหลายคน มักมาปรับทุกข์กับผมอยู่บ่อยๆ เมื่อพืชผลของพวกเขาที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวในอีกไม่นาน ได้ถูกฝูงหมูป่า พากันมามีตติ้งจัดปาร์ตี้ จนเสียหายย่อยยับในชั่วข้ามคืน ความหวังที่จะได้รถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ ใช้หนี้ธกส ต่อเติมบ้านเปลี่ยนจากฟาก เป็นปูนเป็นกระเบื้อง หรือจ่ายค่าทำบัตรคนไทย พื้นที่สูงสีเขียวขอบแดง สุดท้าย ก็พังทลายไม่เหลือหรอ คำพูดที่ว่า ทำเกษตรขาดทุน ต้องรอปีหน้า แต่ถ้าแม่ค้ารอแค่พรุ่งนี้ ก็คงจะจริงตามที่เขาว่า เพราะอาชีพเกษตรต้องใช้เวลา ถ้าใจไม่รัก ไม่มีความรู้ ทำไม่ได้เด็ดขาด ส่วนแม่ค้า วันนี้ขายขาดทุน พรุ่งนี้ก็แก้ตัวใหม่ได้ ลูกหลานชาวไร่ชาวสวนก็เลยต้องส่งให้ไปร่ำเรียนสูงๆ เพื่อจะได้รับราชการหรือทำงานบริษัทห้างร้าน กินเงินเดือนแพงๆ จะได้ไม่ลำบาก อาชีพเกษตรกรรมก็เลยมีแต่คนแก่ๆ รุ่นพ่อรุ่นแม่ทำ ฝ่ายผลผลิตมีน้อยลงทุกปี ข้าวของจึงแพงขึ้น เป็นดีหมานซัพพลายตามความมากน้อยของสินค้า ทีนี้พอสินค้าเกษตรแพง น้ำมันพืชแพง ไข่แพง ผักแพง ผลไม้แพง ผู้บริโภคก็พากันออกมาโวยวาย ก็รู้ทั้งรู้แล้วนี่ นาว่าผู้ผลิตลดลง แต่ผู้บริโภคมากขึ้น ผลิตยังไง มันก็ไม่พอวันยังค่ำ เกษตรกรไทยมีความเสี่ยงสูงมาก ไหนจะต้องเผชิญกับปุ๋ยปลอม ที่มีแต่สารประกอบ ซึ่งก็คือขี้ดินนั่นแหละ กับธาตุอาหารเพียงหยิบมือเดียว ไหนจะต้องเผชิญกับการกำหนดราคาของผู้ซื้อ ที่กดเสียโงหัวไม่ขึ้น และยังปัญหาจากภัยธรรมชาติกับศัตรูพืชอีกบานตะเกียง หมูป่าก็นับว่าเป็นศัตรูพืชตัวฉกาจฉกรรจ์ ร้ายแรงอีกชนิดหนึ่ง ที่ชาวไร่ชาวสวนตามชายป่ากลัวนักกลัวหนา จะยิงก็ไม่ได้กลัวถูกป่าไม้หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจจับ แต่ถ้าปล่อยไว้ ผลผลิตในไร่ ที่เฝ้าฟูมฟักทนุถนอมมาครึ่งค่อนปี ก็ไม่เหลือหรอ จึงได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้มันกินจนหมด เหลือไว้ให้ดูต่างหน้าสักนิดสักหน่อยก็ยังดี ชาวไร่ ก็อย่างนี้แหละ น่าชื่นอกตรมกันทั้งนั้น แต่จะโทษหมูป่าฝ่ายเดียวก็ไม่ถูก เพราะหมูป่ามันอยู่ของมันดีๆในป่าธรรมชาติ แต่คนดันไปแผ้วถางพื้นที่ยึดครองที่ของมันที่เคยอยู่ เคยอาศัยอย่างร่มเย็นและปลอดภัยมาก่อน แหล่งอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ ก็ถูกทำลายไป เมื่อมันไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยต้องหันมากินพืชไร่แทน คราวนี้ คนกับหมูป่าก็เลยต้องประกาศตนเป็นศัตรูกันอย่างถาวร ชนิด ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ คนอ้างว่าหมูป่าบุกรุกมากัดกินทำลายพืชผล ส่วนหมูป่าก็ใช้สิทธิ์ในที่ดินหรือผืนป่าที่เคยอยู่เคยครอบครอง มาก่อนหากิน เพียงแต่มัน ไม่ไปยื่นออกเอกสารสิทธิ์หรือสัญญาเช่าราชพัสดุไม่ได้เท่านั้น ก็เลยต้องตกเป็นจำเลยว่าเป็นการบุกรุกไปตามระเบียบ ยิ่งไปออกอาการหงุดหงิดไล่ขวิดชาวบ้านชาวช่องเข้า คราวนี้ก็เลยต้องกลายเป็นผู้ร้ายเต็มประตู แถมเป็นผู้ร้ายที่อันตรายถึงโทษประหารจนต้องจับตายสถานเดียว ไม่เชื่อก็ลองดูสิ ถ้าหากว่าเกิดบันดาลโทสะไล่ขวิดชาวไร่ไส้ไหลเข้าสักคนจนสาหัสถึงตายรับรองชายานักฆ่าเลือดเย็นหรือจอมโหดแห่งเทือกเขา ไม่ไปไหนเสีย กลายเป็นสัตว์อันตรายไปชั่วข้ามคืน บทลงโทษนะหรือไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกา นอกจากโป้งปิดบัญชีเท่านั้น ทั้งทั้งที่คนเป็นฝ่ายบุกรุกก่อนหมูป่า เป็นฝ่ายตั้งรับ จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเมื่อสัตว์ป่าฆ่าคนตาย ก็จะกลายเป็นผู้ร้ายโดยอัตโนมัติ ทั้งทั้งที่มันทำเพื่อป้องกันตัวแท้ๆ พืชไร่ที่ชาวบ้านปลูกกันก็จะมีข้าวโพดมันสำปะหลังข้าวไร่ ข้าวฟ่างเผือกมันถั่ว ดังนี้เป็นต้นซึ่งล้วนแต่เป็นอาหารยั่วน้ำลายของหมูป่าทั้งนั้น ใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวเมื่อไร ก็ทั้งผลัดเปลี่ยนเวียนกันคอยเฝ้าคอยไล่ไม่ให้พวกมันเข้าใกล้ หมูป่าเป็นสัตว์สังคมที่อยู่เป็นฝูงขนาดใหญ่บางฝูงมีมากถึงร้อยตัว ได้ลงมาแต่หัวหน้าฝูงซึ่งเป็นผู้เขี้ยวยาว สูงใหญ่และแข็งแรง ถัดลงมาเป็นผู้ลูกสมุน ที่เป็นหมูหนุ่ม นอกนั้นจะเป็นแม่หมูหมูสาวหมูรุ่น และ ลูกหมูรายแตงไทยบางครั้งก็เจอผู้ใหญ่หากินตัวเดียวเรียกว่าหมูโทน หรือไอ้ทอกก็เรียก หมูประเภทนี้ เกะมะเรกเกเร อยู่รวมฝูงกับคนอื่นไม่ได้ ไม่มีความเป็นผู้นำ จึงมักเร่ร่อนไปเรื่อย อาจจะเคยพ่ายแพ้ในการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่ง จากฝูงมาแล้วก็ได้ พรานป่าหลายคน เคยเห็นเสียท่าหมูโทนกันบ่อยๆเพราะมันขี้โมโหเกรี้ยวกราดดุร้าย จึงมักจะสู้มากกว่าหลบหนี ผิดกับหมูฝูงที่จะใช้วิธีเลี่ยงหลบมากกว่าการเผชิญหน้าเพราะในฝูงมีลูกหมูที่ต้องปกป้องให้อยู่รอดปลอดภัย จึงเป็นการเสี่ยงเกินไปที่จะสู้ยิบตา เช่นเดียวกับหมูโทน อาหารการกินของหมูป่าเรียกได้ว่ากินทุกอย่างที่กินได้แม้มัน จะไม่ใช่นักล่าเช่นเสือหมาป่าหรือหมาใน แต่มันก็พร้อมจะกินซาก ถ้าหากว่าไปพบเข้า บางครั้งเสือยังต้องเผ่นไม่เป็นท่า เมื่อหมูป่าทั้งฝูงพากันเข้าแย่งอาหารที่มันกำลังเคี้ยวคาปาก แต่หมูป่ารุ่นๆน้ำหนักเฉลี่ย สามสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม ก็เป็นอาหารโปรดของเสือโคร่งและเสือดาวด้วยเช่นกัน ถ้าใหญ่กว่านั้นโดยเฉพาะหมูป่าตัวผู้ซึ่งมีเขี้ยวยาวโง้งขาวเงาวับเป็นอาวุธ เสือมันก็ไม่เสี่ยงเหมือนกันเพราะถ้าพลาดบาดเจ็บขึ้นมาโอกาสที่จะบาดเจ็บจะติดเชื้อจนถึงขั้นสาหัส ย่อมมีทางเป็นไปได้ นักล่าเช่นเสือจึงต้องรักนวลสงวนตัว ถ้าเปรียบแล้วก็ ไม่ขอต่อกรเป็นเด็ดขาด หมูป่ากินหนูไส้เดือนแมลงลูกไม้ หัวและรากไม้พืชมะพืชไร่ จำพวกข้าวโพดเผือกมัน ข้าวถั่วงา และอะไรก็ได้ที่ชาวไร่ปลูกไว้ คนที่อยู่ใกล้ป่าจึงกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมา กับ เหล่านักพรวนดินแห่งผืนป่า โดยไม่มีทางเลี่ยง สุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการเผชิญหน้ากัน เพื่อนชาวไร่คนหนึ่ง กู้เงินธกส หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ แต่มันมักแปลเวลาเมาเหล้าต้มว่า ธรณีกันแสง เพราะทั้งต้นทั้งดอก พอกพูนเป็นดินพอกหางหมู ศัตรูหลังไร่ สิ้นปี ได้เงินมาก็เอาไปส่ง แล้วก็กู้กลับมาใหม่ จนตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้ว พอได้เงินมาก็เอาไปลงทุนเช่าที่กะเหรี่ยงยี่สิบไร่ ปลูกมันสำปะหลัง อีกยี่สิบไร่ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ชาวบ้านเรียกกันว่าข้าวโพดไก่ ปีแรกก็ได้เรื่องเลย หมูป่ายกขโยงลงมากินทั้งข้าวโพดที่กำลังหาเงินกำไรอยู่ และมันสำปะหลัง ก็ได้ราคาดีกว่าปีก่อนๆ อย่างน้อยก็ได้ถอนทุนคืนไม่มากก็น้อย เนื่องจากพื้นที่ปลูกนั้นอยู่ในป่าห่างไกลหมู่บ้าน และเป็นพื้นดินที่เปิดใหม่ จึงระดมสมัครพรรคพวกให้ไปช่วยขัดห้างยิงหมู ซึ่งก็มีหลายคนที่สมัครใจไป แต่ส่วนใหญ่เป็นพรานสมัครเล่น ที่ถนัดแต่การยิงกระรอกกระต่าย และอีเหนอีหอนเท่านั้น พรานล่าหมูแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งไปนั่งห้างที่ไร่มัน อีกกลุ่มหนึ่งไปนั่งห้างที่ไร่ข้าวโพด แต่อาวุธที่เตรียมไปมีแต่ปืนแก๊ปทั้งนั้น ลูกซองยาวมีแค่สองกระบอก ของเจ้าของไร่กระบอกหนึ่ง กับของพรานกะเหรี่ยงกระบอกหนึ่ง พวกพรานปืนแก๊ปนั้นความจริงไม่ได้คาดหวังว่าจะได้หมูป่ากับเขาหรอก ชวนกันมาด้วยความคึกคะนองมากกว่า ขอให้ได้ขัดห้างนั่งเหมือนพรานเก่งๆ เผื่อจะได้ยกระดับตัวเองขึ้นเทียบเท่า เวลาคุณกันในวงเล่าจะได้ไม่ตกเป็นเบี้ยร่าง เพราะหรรษาน้อยอีกต่อไป ที่ไร่ข้าวโพดมีห้างถูกขัดโดดเด่นอยู่กลางกลางไร่ ถึงสี่ห้าห้าง ไร่มันสำปะหลังก็เหมือนกัน ต่างคนต่างขัดขึ้นตามอำเภอใจ เพราะรู้ๆกันอยู่ว่ายิงหมูนั้นง่ายเหมือนปอกกล้วย ถ้าอยู่บนที่สูง ต่อให้นั่งหัวเราไม่มีอะไรบัง หมูป่ามันก็ยังไม่เห็นเลย เพราะมัวแต่ห่วงกินไม่ห่วงตาย ทั้งนั้น ห้างยิงหมูจึงเห็นได้แต่ไกล เพราะเป็นห้างเปลือย แค่นั่งพอ โดยไม่ต้องมีบังภัยเหมือนสัตว์ป่าชนิดอื่น ประกอบกับหมูป่ามีสายตาสั้น แต่จมูกไว หูดี จึงไม่ต้องขนกิ่งไม้มาปิดมาบังมากนัก แค่ระวังทางลมกับเสียงก็พอ แล้วนั่งรอเฉยๆ พอมันมาก็ยิง เช้าก็หามกันกลับบ้าน แร่เนื้อเถือหนังแบ่งกันกิน ไม่หมดก็ขาย เพียงเท่านี้ ไม่มีอะไรมาก แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เรื่องหมูหมู ใช่ว่าจะหมูเสมอไป ถ้าเป็นหมูบ้าน ก็อาจจะใช่ แต่นี่มันเป็นหมูป่า ที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บ ทรหดอดทน และดุร้าย ไม่แพ้กับเสือ คืนนั้น ไม่มีใครสังหรณ์ใจสักนิดเลยว่า เพื่อนของเขาบางคน ต้องกลับบ้านไปเพียงร่างไร้วิญญาณ เย็นวันนั้น มือปราบหมูป่า พากันเดินทาง มุ่งหน้าสู่ไร่มันสำปะหลังและไร่ข้าวโพด ผ่านวงเล่า ใต้ต้นขี้หนอน พรรคพวก ก็สับหยอกเอาด้วยความคะนองปาก กูจองสองโล ให้เมียแกงใส่บาตรพรุ่งนี้เช้า คนหนึ่งว่า ของข้าโลเดียวก็พอ กินคนเดียว แต่เอาพิเศษ เฉพาะสันใน จะแกงอุบให้ถนัดใจ อีกคนบอก แต่กูเอาห้าโล จะฝากลูกพี่ที่ด่านเขาหน่อย มะรืนจะขนมะค่า ลงสักสามสี่ยก คนเลื่อยไม้สั่ง ยังไม่ทันให้หลัง พวกในวงเล่า ก็ตะโกนย้ำมาอีกว่า เลือกแต่เอาแต่หมูรุ่นๆนะโว้ย ใหญ่ๆ เคี่ยวตันไม่เอา มันเหนียว พรานกะเหรี่ยงรู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมาทันที คิดจะเปลี่ยนใจกลับบ้าน ก็กลัวจะอายพวกหนุ่มๆ จึงตัดใจทำเป็นหูทวนลม คิดเสียว่า ไม่ได้ยินที่พวกขี้เมาพูดก็แล้วกัน สมัยก่อนเรื่องพรรค์นี้ พวกพรานถือนักถือหนา ถ้าถูกทักขณะจะออกล่าสัตว์ เปิดกลับบ้านกันทุกคน เพราะเชื่อว่าจะเกิดเหตุร้าย หรือไม่ก็เสียเที่ยวเปล่า แต่มาระยะหลังมักไม่ค่อยถือสากันแล้ว ใครจะพูดเล่นพูดหัว ตลกคะนองยังไงก็ตามสบาย บางคนยังท้าทาย ถึงกับว่าให้โขกน้ำพริกรอได้เลย ไม่อะไรก็อะไรสักอย่าง ต้องได้ติดมือกลับมาด้วยทุกครั้ง ความเชื่อเก่าแก่มันก็เลยเสื่อม จิตใจมนุษย์บางคนก็พลอยเสื่อมตามไปด้วย ทั้งๆที่สมัยก่อนใครลองทักแบบนี้เข้าสิ ถ้าขืนดื้อดึงดันทุรัง รายไหนรายนั้น ไม่ถูกหมูขวิดไส้ไหล ก็ถูกช้างไล่กระทืบ วิ่งหนีป่าราบ หรือเคราะห์ร้ายถึงขั้นทำปืนรั่นใส่กันก็มี พอไปถึงไร่ข้าวโพด พรานกะเหรี่ยงก็แยกไปขึ้นห้างชายป่าริมสุด ตรงกลางกลางไร่กับใกล้ทางเดินให้พวกหนุ่มๆนั่ง ส่วนเจ้าของไร่พามือปราบอีกกลุ่มหนึ่งไปนั่งที่ไร่มัน ซึ่งก็อยู่ติดกันนั่นแหละ ก่อนจะแยกไปขึ้นห้าง มือปราบปืนแก๊ปก็หันไปท้าทายกับเพื่อนว่า มึงกับกูพนันกันไหมว่า ใครจะยิงหมูได้ก่อน เพื่อนมันพยักหน้า เหล้าขาวคนละขวด โอเค ไม่สมศักดิ์ศรีระดับนี้ต้องสองแปดห้าโว้ย กูว่าหงดีกว่า กินดิบๆไม่บาดคอ สองแปดห้า เปลืองโซดาน้ำแข็ง ได้ หงก็ได้ ไม่มีปัญหา พรานกะเหรี่ยงชักใจคอไม่ดี แต่ก็ไม่แสดงออกให้เห็น คิดจะดอดหนีกลับบ้านเหมือนกัน แต่ก็กลัวหนุ่มๆ จะหาว่าตาขาวก็เลยจำใจ ปีนขึ้นห้างด้วยใจตุ่มๆต่อมๆ แกคิด ถ้าเป็นป่าสมัยก่อน มีหวังเสือปีนขึ้นห้างตะปบลงไปกินแน่ หลังจากแยกย้ายกันขึ้นห้างหมดแล้ว ต่างคนต่างโบกไม้โบกมือให้เห็นไวๆให้แก่กัน บางคนก็ตรวจดูแก๊ป บางคนก็ลองไฟฉาย บางคนก็ลองประทับเล็งจะได้รู้ทางปืน ไม่งั้นเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วทำอะไรไม่ถูก ยิ่งมือใหม่อย่างนี้ด้วย แค่นึก ก็เหงื่อตกใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว ใกล้ค่ำเป็นเวลาเข้าด้ายเข้าไฟ บรรยากาศชายป่า มัวซัว และวังเวงยังไงไม่รู้ มองไปทางไหน ก็เห็นแต่เงาดำวูบวาบ นกกลางคืนส่งเสียงคางฮือฮือ คล้ายคนร้องไห้ เขย่าขวัญอยู่เรื่อย ต่างกลืนน้ำลายลงคออย่างหวาดหวาด ชักไม่มั่นใจตัวเองขึ้นมา ว่าคืนนี้จะรอดหรือเปล่า แต่พบเท่านั้น รอบด้าน ก็มืดสนิท เหมือนเข้ามุ้งแล้วดับตะเกียง คนส่วนใหญ่มักกลัวความมืด เพราะมองไม่เห็น แต่สัตว์ป่าเกือบทุกชนิด สามารถมองเห็นในความมืดได้ดีพอๆกับกลางวัน ยกเว้นสัตว์ตระกูลลิง เช่น ค่าง ชะนี เสน และลิงวอก พวกนี้ ไม่มีแสงสะท้อนในดวงตา เช่นเดียวกับคน เวลาส่องไฟ จึงไม่เห็นตาแดงๆ แต่ถ้าส่องใครแล้ว เห็นตาแดงแป๊ด ก็วิ่งได้เลยไม่ต้องถาม ช่วงหัวค่ำ หมูป่ายังไม่ลงกินข้าวโพด แต่มือใหม่ทั้งหลาย ก็นั่งตัวเก่ง คอยฟังเสียงว่าเมื่อไหร่มันจะมา ส่วนพรานกะเหรี่ยงนกรู้ และมีความเชี่ยวชาญมากกว่าคนอื่น ปล่อยตัวตามสบาย เอนหลังพิงเสาห้าง ฝันถึงหน้าน้องเมีย ที่เพิ่งมาจากพม่าไปพลางๆ เขารู้ว่าเวลาหมูป่าจะลงกินมัน จะต้องส่งเสียง อีดอูด กัดกันอย่างล่วงหน้ามาก่อน กว่าจะเข้าถึงดงข้าวโพด ก็มีเวลา ส่วนพวกหนุ่มๆ ไม่รู้ เพราะไม่เคยนั่งห้างยิงหมู ก็เลยตั้งท่า เสียจนตะคริวจับ นานเข้าก็ชักเมื่อย ทั้งเอวและหลัง ที่ก้นกบก็ชักระบม เพราะลูกห้างแข็งกระด้าง แถมยังกว้างแค่พอดีก้น จะขยับเขยื้อนเหลียวซ้ายแลขวาแต่ละที แสนลำบาก แค่เสียงหัวใจเต้น ก็เหมือนจะดังไปไกลเป็นกิโลแล้ว รอนาน ชักหิวข้าว ตอนเย็นกินไม่ลงเพราะตื่นเต้น จึงล้วงมาม่าออกมารองท้อง ฉีกซองดังกรอบแกบ ต้องช่วยกั้นใจ เพราะกลัวหมูจะได้ยิน กว่าจะควัก ขยักขย่อน ฉีกซองสำเร็จ ก็เล่นเอาเหงื่อตก ทีนี้พอยัดใส่ปากเคี้ยวกรวบเข้าเท่านั้น เสียงมันดังรั่นขึ้นสมอง เหมือนกับว่า อยู่ห่างออกไปสักสิบกิโลก็ยังได้ยิน มาม่ากรอบกรอบเคี้ยวตอนนั่งห้างนี่มันช่างดัง บาดหัวใจเสียเหลือเกิน จนรู้สึกห้างสะเทือน สักสองทุ่มเศษ เสียงกัดกันก็ดังขึ้นที่ชายป่า พรานกะเหรี่ยง ค่อยๆขยับตัวนั่งตรง บิดขี้เกียจอย่างใจเย็น ปิดปากหาว พอเป็นพิธี เสร็จแล้ว เอื้อมหยิบไฟฉายมาถือไว้ ส่วนปืน วางอยู่ข้างๆแล้ว พวกพรานคะนองพอได้ยินเสียงหมูเท่านั้นก็ตะลีตะลาน คว้าปืนคว้าไฟฉายอุตลุด นั่งนิ่งตัวตรงจ้องมองไปยังที่มาของเสียงด้วยใจระทึก ทั้งๆที่อากาศเย็นสบายแต่เหงื่อดันไหลพราก ได้ยังไงไม่รู้ พักเดียวเท่านั้น แสงไฟฉายก็สาดวูบวาบทั่วไร่ สลับเสียงปืนแก๊ปเปี้ยงป้าง ทางด่านไร่ มันก็ไม่ยอมน้อยหน้า ซัดกันตูมๆ จนก้องไปทั้งหุบเขา แต่ปรากฏว่า พรานกะเหรี่ยงยิงได้หมูรุ่นๆเพียงตัวเดียว นอกนั้นยิงผิดยิงพลาดไม่ถูกเลย สาเหตุที่ยิงผิด ก็เพราะส่องไฟแล้ว มองไม่เห็นตาแดงๆ แต่ได้ยินเสียงเคี้ยวกรวบๆอย่างอร็ดอร่อยพลอยให้รู้สึกหิวไปด้วยเนื่องจาก หมูป่ามีดวงตาที่เล็ก ส่องไฟ จะเห็นแต่สีแดงเรื่อๆถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้ ถ้ามันก้มหน้าก้มตากิน ก็ยิ่งไปกันใหญ่ ส่องเท่าไหร่ ก็หาไม่เจอ ได้ยินแต่เสียงเคี้ยว กับเห็นยอดข้าวโพดไหวๆ จึงตัดสินใจ ยิงส่งเดช หมูป่าฝูงนั้น ก็เลยกลายเป็นหมูเจ็บไปหลายตัว ตอนดึก หมูฝูงก็เข้ากินซ้ำ พรานกะเหรี่ยง ยิงได้อีกตัวหนึ่ง แต่พรานคะนอง ได้แต่ยิงเจ็บไปเหมือนเคย ก็เลยทำให้หมูทั้งฝูงเตลิดหนีหายเข้าป่าไปเลย ต่างคนต่างนั่งถ่างตารอ กันจนกระทั่งเช้า ลงไปดู เห็นรอยเลือดหยดแดงเป็นทางจึงชวนกันออกตาม พรานกะเหรี่ยงพยายามทัดทานบอกว่า หมูที่ยิงได้สองตัวนี้ก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้ว แต่ไม่มีใครฟัง ทั้งสามสี่คน พากันตามรอยเลือดหายเข้าไปในป่า หัวไร่ พรานกะเหรี่ยง ได้แต่ถอนใจด้วยความดื้อรั้น แต่ก็นั่งรอ ถ้าเป็นตัวเขาจะตามหมูเจ็บ จะต้องไปเอาหมามานำ เพราะหมูเจ็บอันตราย บางทีหมาก็ถูกขวิดไส้แตกตายได้เหมือนกัน ยิงทาหมูโทนด้วยแล้ว มันสู้ยิบตาไม่ยอมถูกล่าฝ่ายเดียว คิดแล้วก็ได้แต่ปลงอนิจจัง กำลังจะลุกขึ้นไปตัดไม้ มาหาหมู ก็ได้ยินเสียงปืนดังตูม นึกในใจว่าคงเสร็จอีกตัวแน่ รออยู่พักใหญ่ ก็เห็นพากันจ้ำพวดออกมา ด้วยหน้าตาท่าทางเลิกลัก ข้างหลังที่ตามมา ก็เห็นกำลังหาหมูมาด้วยตัวหนึ่ง เจ้าของไร่ก็ตามมาพร้อมกัน นึกในใจว่าดีเลย ขากลับจะได้ไม่ต้องรอ แต่พอเข้ามาใกล้ ปรากฏว่าที่หามานั้นไม่ใช่หมู แต่เป็นเด็กหนุ่ม คนที่พนันเหล้ากันไว้ เลือดฟูมเต็มอก หายใจรวนริน ที่ปากมีเลือดปนฟองอากาศไหลไม่หยุด พรานกะเหรี่ยงเห็นแล้วถึงกับใจหาย ลูกปืนคงซัดเข้าปอดเต็มๆ คู่เดียวก็ขาดใจตาย ต่างคนต่างยืนนิ่ง พูดไม่ออกบอกไม่ถูก น้ำตาซึมไปตามๆกัน สาเหตุนั้นเกิดจากการเข้าใจผิด ฝ่ายที่นั่งห้างไร่ข้าวโพด ตามหมูเจ็บเข้าไปในป่า ฝ่ายที่นั่งห้างไร่มันก็ตามหมูเจ็บไปเหมือนกัน แต่ไม่รู้กัน พอเห็นไวๆกิ่งไม้ไหววูบวาบ ก็เลยกดตุ้มเข้าให้ด้วยปืนแก๊ป บรรจุลูกเทิน ตะกั่วร้อนๆ ขนาดลูก เก้า เอส จี จำนวน หก เม็ด เทินด้วยลูกโดดอีกหนึ่งเม็ด โดนเข้าเต็มๆ อะไรจะไปเหลือ แทนที่จะได้หาหมูกลับบ้าน กลับต้องหามศพไปแทน ชาวบ้านเขาโจทย์กันว่า เพราะปากไม่ดี ที่ไปสั่งเนื้อหมูล่วงหน้า ว่าจะเอาคนละโลสองโล เหมือนไปดูถูกเจ้าป่าเจ้าเขา ว่าอย่างนั้น แถมผีพนันตบตูด กับท้าให้โขกน้ำพริกรอคอยท่า แต่บางคนก็ว่า เพราะเป็นมือใหม่ ไม่ประสีประสา ประมาทเลินเล่อ บวกกับความอยากได้หมู พอเห็นแวบๆ ก็เลยตกใจ ยิงไม่ทันได้ดูให้ดีเสียก่อน แต่ถ้าเป็นหมูป่าจริงๆ มัวแต่งกงกเงินเงิน กะกล้ากลัวกลัว แล้วยิงไม่ทัน ก็โดนพรรคพวกด่าเอาอีก เรื่องหมูป่ากัดกินพืชไร่ ทุกวันนี้ก็ยังคงหาคนผิดไม่ได้ หมูมันหิว มันก็กิน เพราะคนไปบุกรุกก่อน แต่พอหมูกิน คนก็โกรธ เพราะลงทุนลงแรงเอาไว้เยอะ สุดท้ายก็ต้องไล่ล่าฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่ง เพื่อรักษาผลประโยชน์เอาไว้ หมูป่าแท้ๆ ก็เลยกลายเป็นศัตรูพืช ไปอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งก็รวมไปถึงช้างป่าด้วย ที่กำลังตกเป็นผู้ต้องหากระทงเดียวกัน จนศาลตัดสิน ไม่ถูกแล้ว ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ